ครับถุงเหยื่อตกปลาครับ ผมก็ขั้นเก็บเลยครับนานาผมเห็นแล้วผมขั้นเขียวครับนานา ก็เลยต้องเก็บครับ นานาสภาพไม้มือนี้ครับผมต้องพยาบาลือครับ สวัสดีครับคือผมพี่นานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานาช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับผม วันนี้พานานาออกมาตกปลาครับผมณคลองพระเจ้าบรรลือเช่นเดิมครับนานา อ่าเป้าหมายมื้อเช้านี่ก็ว่าจะไปคลองหลาคอนครับผม อ่าเจออุปสรรคหน่อยนึงครับผมพักตบ มาปิดกันหม่องไม้ตกครับผมแล้วก็มีนานาเขาลงคายครับผม ก็เลยบ่ได้ลงครับผมจ้องไว้สองจุดบ่ได้ตกทั้งสองจุดเลยครับ ก็เลยเบียดเบียนมาทางคลองพระยาบันลือเช่นเดิมครับนานาอันนี้ก็จุดเก่าครับผมก็บ่ได้มาตกอยู่นี่ก็ประมาณหลายเดือนแล้วครับ ตรงนี้ก็ ขับรถผ่านทุกงวดแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ลงครับกับส่วนมากก็ไปทางวัดลักชัยครับละหลายกว่าครับนานา โอเคครับจุดนี้เดี๋ยวถ้านาจะมาผมปักหมุดให้เด้อครับนานา อ่าจุดนี้จะเป็นลมมืดๆเลยครับผมจะมีอยู่ต้นไม้ครับ อยู่ใต้ต้นไม้ครับผมต้นน้ำสา ครับนานา ไม้นี่จะลมมืดๆครับนานา ครับนานาสภาพไม้ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ติดถนนใหญ่ครับนานานี่ ครับ ฝั่งตรงข้ามครับจะเป็นร้านค้าครับผมนี่ มีร้านค้าขาย นานา ซื้อได้ทุกอย่างเลยครับผม โอเคครับนานาก็มาลุ้นครับว่าสิมีแต้มบ่ครับจุดนี้ครับผม กำลังลงเบ็ดครับฝนก็ตกแล้วครับนานาจักสิคือบ่ครับผม มาลุ้นเบิ่งครับผม ครับนา แต้มแรกครับผมปลารับแขกครับ <laughs> กำมังเช่นเดิมครับนานา ครับผม ฝนตกเดี๋ยวตกดีครับ ไม่แล้วครับนานา รอบสองครับ อืม ครับนานา ปลากระมังครับผม ปลารับแขกตัวที่สองครับนานาขาประจำเขาครับผมมาอีกแล้วหมานครับตัวนี้ใส่งามเลยครับนานาปลากระมัง ครับ ครับนานา ยังครับนั่นลอยอยู่นะครับ โอ้ยมาอย่างน้อเนี่ย ลุงเอ้ยลุง โอ้ยอยู่เงื่อนมาอย่างอยู่นี่เนี่ย วนเบ็ดโอ้ย เย็นเยอะกันนะ ซอยครับนานา เกาะ เกาะกลางหลังเลยโอ้ผมว่าจะปลาอหย่าง เป็นจั่งซี้เนาะบ่อยู่อีกแล้วครับ ครับนั่นน่ะปลากระมังไม่แต้มครับผม จะกินยามใดผม กระดิ่งบ่ดังเลย โอ้ปลาเนี่ย ปล่อยครับ ครับนั่นน่ะมารับแขกปลากระมังครับผม <laughs> มีแต่ปลากระมังเลยเขา ครับ กระมังอีกแล้วครับผม มาเรื่อยๆครับตัวน้อยๆครับใส่แดดเดียวครับนั่นน่ะ ครับนั่นน่ะตะเพียนครับผม กับกระมังครับผม สองหลังซ้อนครับ มันลืมกดถ่ายครับนั่นน่ะโอ้เสียดาย โอ้จำ ครับนะมั่งอยู่แล้วครับผม แต่แดดเดียวล้วนๆเลย นั่นน่ะไม่เต็มนะครับผมปลากระมังครับนี่ ใส่กำลังสวยครับ จะทำแดดเดียวครับนั่นน่ะ โอ้ย เฮ้ยดึงบางแห้ง โอ้ยนะนั่นน่ะ <laughs> ไปแง่งหน่อยครับ โอ้ เนี่ยตัวนี้หน่อยยังดึงคักดึงเนี่ยเลย ครับนะ เพี้ยนครับผม ใส่แดดเดียวอีกแล้ว ถ้าฝนไม่ตกคงไปไกลกว่านี้ โอ้ ครับนะนะ มีแต่เหยื่อตกปลาครับผมเนี่ย เหยื่อตกปลาล้วนๆครับ นี่ครับเหยื่อตกปลา ขนมขนม ครับของกินครับผมโอ้ ครับถุงเหยื่อตกปลาครับ ผมบอกว่ากันเก็บเลยครับนะนะโอ้ ครับ กินแล้วก็กินเต็มเลยครับนะนะบ่พันแล้วครับ แย่มากเลยครับผม ครับเก็บแล้วก็ว่าทิ้งครับ ครับนั่นน่ะ ฝากเรื่องขยะนี่เด้อครับผม อ่าขยะมาแล้วก็อย่าลืมกลับนะครับผม ถึงสิน้อยสิหลายก็ สะสมไว้หลายๆก็เป็นขยะที่น่าเกลียดมากเลยครับผม หมายสิบ่สวยครับผม ผมเห็นแล้วผมคันแข้วครับนั่นน่ะ ก็เลยต้องเก็บครับ ครับ ครับนั่นน่ะ ฝากกันด้วยครับผม ขยะมื้อนี้ครับนั่นน่ะ ก่อนกลับก็อย่าลืมว่าเก็บเอาไปทิ้งกันเด้อครับผม แยงๆครับนะปลากระมังครับผมปลาทูครับ มาเรื่อยๆครับผม พัฒนากำมังไม่แต้มครับผม ครับใส่เดียวเดียวครับ ไปครับนั่นน่ะกำมังอีกแล้วครับผม ใส่เดียวเดียว ครับนั่นน่ะเดี๋ยวทยอยเก็บเบ็ดครับผม ปลากินค่อนข้างห่างครับ แย่งครับนั่นน่ะโอ้ย ครับให้เตี้ยมาครับนั่นน่ะ ไปแย่ง โอ้กินมาเบ็ดใหญ่เด้อ ครับนั่นน่ะครับมาเบิ่งผลงานของผมมื้อนี้ครับผม ครับ งานมื้อนี้ครับ ถือว่ายังบ่เหี่ยวหรอกครับผม ครับนั่นน่ะ ปลากระมังล้วนๆครับผม ปลาตะเพียนก็ติดมาหลายตัวอยู่ครับผม สรุปผลงานของบนกันครับ ครับนั่นน่ะนี่ครับผลงานครับผม ครับ สายขาวล้วนๆครับ <laughs> ใส่เดียวเดียวครับผมใส่ทอดใส่เห็ดผสมครับนั่นน่ะ ครับก็ถือว่า <coughs> พอได้กินอยู่ครับผม โอเคครับนั่นน่ะขอจบคลิปตรงนี้ด้วยครับผม ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับนานาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมช่องสายลมบ้านทุ่งครับผม ขอขอบคุณหลายๆครับผม โอเคครับนานาสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งทุกคนด้วยครับผม